สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรากลับอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับผมก็วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปิด Lucky Block TNT กันนะครับตามมันขอเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปิด Lucky Block TNT นะครับสู้กับ TNT นั่นเอง ซึ่งมีน้องๆขอมาใหญ่สู้กับ TNT นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่าตรงนี้มันคือร่องรอยอะไรมันก็คือร่องรอยที่ผมลืมปิดรูแล้วมันระเบิดยังไงล่ะแล้วตรงนี้ มันมีกรงไอ้นั่นพอดีด้วยนะเนี่ยกรงแมงมุมเนี่ยโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยจะโชคดีขนาดไหนเดี๋ยวนะแต่ตรงนั้นมันอะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ <gasps> เดี๋ยวนะเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจมันเลยดีกว่านะครับ โอเคแปลว่าช่างมันดีกว่านะแต่ก่อนที่เราจะไปสู้กันนะก็อยากให้ดูประสิทธิภาพของ TNT ว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมา TNT น่าจะทำอะไรเราได้ว้าย <laughs> โอเคเรารู้แล้วว่านายทำอะไรเราได้โอ้โหนี่นะครับ TNT ก็จะปาระเบิดออกมานะครับซึ่ง damage ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะเนี่ยนั่นไงกูตายเลยนะโอเคงั้นเราไปเอา lucky block เปิดกันเลยดีกว่าเนี่ยผมก็จะให้เป็นขวดยานะครับที่มันปาได้อะร้าย2ขวดแล้วก็ดี2ขวดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองปาขวดโชคร้ายกันก่อนดีกว่านะเพราะว่าตามโชคร้ายเสร็จเนี่ยมันตามด้วยโชคดีนะนี่ข้อคิด <laughs> โอเคโชคร้าย นอนนี่ทำอะไรได้เนี่ยฮะ creeper มาทำไม มาทำไมมาร้ายอีกอันนึงได้อะไร ระเบิดต่อไปของดีนะครับปึ๊บ what the ฮะ ฟังข้าวเลยนะของดี แล้วนี่เป็นอุปกรณ์โอเคเราไปเปิด lucky block เลยดีกว่าชื่อดึบ stick นะครับแท่งไม้ อุ้ย knockback 25เลยอะเราไปลองตีน้องแก่ดีกว่านะว่ามันจะไกลขนาดไหนปามโอ้ <laughs> โคตรไกลกระเด็นไปโลกนอกเลยนะฮะนายขอลองตีม้าหน่อยโอ้โหมีลูกกัน3ตัวเลยนะฮะ <laughs> ไปอย่างไกลเนี่ยนะมันกระเด็นกลับ15อุ้ยอะไรอะปืนเฮ้ยปืน Future Creeper Hunter Bow level 200 Legendary ระเบิดปะเนี่ยอ๋อนี่คือยิงแล้วอ๋อตกใจ ตอนแรกนึกว่าเป็นระเบิดนี่ไงอ๋อ damage 28โอ้โอเคปืนมันยิงไม่มีเสียงเลยนะประเด็นเนี่ยงง <laughs> มาว้าย TNT เอื้อเรายิงอย่างแม่น ปึ๊บวาย วาย creeper โอ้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 ย king ราชา creeper กันเหรอเอาปืนนี้ไปกิน เป็นไงล่ะมันไม่ตายแล้วประเด็นคือมันกระเด็นกลับไปโคตรไกลเอานี่ไงตายแล้ว drop อะไรหรือเปล่านะราชาน่ะเป็นตั้งราชาเลยนะโอ้โหไม่ drop อะไรเลยกูแน่งฆ่ามาทำไมปึ๊บเอาว่างเปล่าอ้ายไม่ใช่ว่างเปล่า TNT โอ้โหดูไฟไหม้ปลาครับผมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหม้อย่าเพิ่งไหม้ผมไม่อยากจะนึกภาพตอนที่ TNT มันกระเด็นไปโดนตรงนั้นนะครับมันก็จะหลุดออกมาได้เนี่ยก็โชคดีนะทุกคน <laughs> มากล่องต่อไปนะครับชึบอุ้ย TNT ไม่ระเบิดนะอ๋อเป็น TNT กับน้องไก่เฮ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยไก่ ฮะ ผมว่า TNT มันบวกได้แน่เลยนั่นไงมาแล้วบวกได้ตั้ง10 20นะ อันนี้เป็นดาบ โอ้โหลบ100ไม่เอาอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ก็เอาวะน่าจะได้ประมาณ50นะเอา100เหรออ๋อ100โอเคขอลองหน่อยสิวาย ไฟยังไม่ปาอยู่นะครับเนี่ยมากล่องบวกนะครับผมอุ้ยนี่เอาให้ปลาไม่ปลาธรรมดาโอ้โหลบ100โอ้โหตามชื่อมันก็บอกอยู่ลบ100เราก็ยัง <laughs> จะไปปาเนาะระเบิดโอ้ย มันไม่ดีมันเป็นระเบิดอะมากล่องดีนะฮะธนู อุ้ยอะไรอะ C4 ชิบหายแล้วมันจะระเบิดว่างปะเนี่ยคิดว่าไม่ผมคิดว่าไม่ นับตั้งนานสรุประเบิดนิดเดียว โอ้ย TNT อีกแล้วสมชื่อของมันจริงๆเลยนะ Lucky Block TNT เนี่ยเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อหมวกอุ้ยหมวกอย่างสวยเลยอะ ปึ๊บแต่ก็หมวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันเพิ่มเกาะแค่ขีดนิดเดียวเอง อ้าวอันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่อะเรา TNT ไปบวกนะครับนี่ไงได้20โอเค100บวกแล้วลองยิงดูสิ โอ้ยหุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอานุภาพแม่งดีจริงโอ้ my god โอ้ น่าเล่นมาก <laughs> ธนูอุ้ยชอบธนูนี้มากหูมันอย่างโหดเลยทุกคน <laughs> อุ้ย TNT มันระเบิดนานนี้นั่นไงนั่นไงมันมีโอ้มันมีหลายก๊อกครับทุกคน หรือว่ามีก๊อกเดียว มันก็สมชื่อของมันอะเนาะ TNT ตึ๊บอะไรเนี่ยว้ายกำลังอ่านชื่ออยู่เลยเนี่ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้มันเป็นที่ขุดที่พังแล้วนะฮะเอาบอสเอายังไงเอายังไงฮะบอสเป็นไงเนี่ยเจอปืนไปเนี่ยปืนอนาคตของ creeper เนี่ยฮะแป๊บเดียวตายเนี่ยฮะ ผมเชื่อว่าเราจะต้องจัดการบอส TNT ได้อย่างแน่นอน มาต่อไป TNT อีกแล้ว <laughs> ขยันได้จังเลยใน TNT นี่อันนี้ที่ขุดเดิมนะฮะพลั่วเดิมว้ายกลายเป็นเพชร ว้าย ไม่ใช่เพชรมันเป็น emerald แล้วประเด็นคือมันแถมระเบิดโอ้โหไฟไหม้ป่ากูเครียดเลยผมคงคิดผิดแหละที่เปิดที่ที่นี่นะแล้วคนไปเปิดที่ทะเลทรายนะครับแต่ว่าจะไปทะเลทรายตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะไปว่าช่างมันละกันมากล่องโชคดีกล่องต่อไปอุ้ยดาบ TNT อุ้ย damage เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว อยากรู้อยากลอง เราต้องเดินไปตรงนั้นจริงๆเหรอขี้เกียจเดินจังเลยอะ มาไหนๆก็เดินมาแล้วลองตีหน่อยละกัน ดาบตีแล้วระเบิดโอ้โห สุดยอดจริงๆนะระเบิดทุกอย่างเลยนะ lucky block นี้ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นระเบิดนะครับหุ้ยธนูเดิมดีใจเลยเนี่ยแต่ว่านี่มันมีเอฟเฟกต์นะฮะ หุ้ยมันยิงแล้วเป็น creeper เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละอย่างเนาะอันนี้น่าจะเป็นไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าไงนะอุกกาบาตปึ๊บธนูอีกแล้วฮะธนูเดิมแน่นอนได้งานบ้านแล้ว ปึ๊บ โอ้โห TNT พร้อมเลยพร้อมจุดเลยเนี่ยโอ้ TNT เยอะมากอะเราไปบวกจริงๆเราไปบวกก็ได้เนาะแต่ว่าเราบวก ขยันระเบิดจริงๆเลยนะฮะเฮ้ยธนู ปึ๊บโอ้ยรองเท้า คือมันมีแต่รองเท้าแบบนี้เหรอเนี่ยรองเท้าที่พังแล้วเนี่ยฮะขอรองเท้าแบบดีๆหน่อยได้ไหมในชุดเกราะดีๆหน่อยโอ้ยโอ้ยมันไม่ตายเฮ้ยโอ้ตายอีกแล้วว่ะ เครียดตายจังเลยอุ้ยอุ้ย lucky อุ้ยอุ้ย มีแลกอะไรอีกไหมเนี่ยไม่มี TNT แลกเราไม่มีเพชรเนี่ยโอ้โหเสียดายเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเพชรก่อนแล้วกัน มันลงมาแน่เลยมันระเบิดแน่นอนโชคดีนะ ABC หรือมันไม่ระเบิดวะอ้าวมันไม่ระเบิดนี่วะ ตึ๊บอุ้ยกางเกงเยี่ยมกางเกงชาร์จนี้มันจะไม่พังนะครับรู้สึกนะเพราะว่าหมวกยังไม่พังเลยแต่ว่าอันอื่นนี่พังหมดแล้วอะ ดาบเหรอดาบ damage 7ทิ้งไป เรามีปืนแรงกว่าเยอะเลยอุ้ยอะไรใหม่ๆเต็มไหมเนี่ย อุ้ยกางเกงอุ้ยกางเกงอย่างดีเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นที่ขุดอุ้ยที่ขุดสวยมากอะ <laughs> เฮ้ยอย่างสวย ปึ๊บอุ้ยไม่มีระเบิดเนาะอย่าล่วงทีหลังนะอันนี้ ABC ตัวเดิมเลยนะครับ ปึ๊บอุ้ย creeper โอ้ยดาบนี่มาตีแล้วมันระเบิดเราใช้ปืนของเราก็ได้ เป็นไงโดนปืนไปไม่แบบชิวๆนะฮะปืนเราโหด ธนูนะฮะ ธนูอย่างกากเลย <laughs> ตึ๊บอันนี้อีกแล้วนะเสี่ยงโชคเราก็อ่ะโยนอันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ เอ้ย ผมกำลังจะถามผมกำลังจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บไว้โยนเนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ก็ได้แต่ดูแล้วมันไม่น่ามีนะเนี่ยปาแล้วมัน <laughs> ก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันมีระเบิดนะเนี่ย วาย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 โอ้โหโอ้โหมันเปลี่ยนสี creeper ว่าไงจ๊ะ ปึ๊บอะไรเนี่ยอ๋อดาบระเบิดนะครับตีแล้วระเบิดเฮ้ยมันโคล่านี่ว่า มันก็ระเบิดอยู่ดีอ่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้วอุ้ยแต่มันเป็นแบบ rainbow อุ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อคือมันเหมือนเดิมแต่แค่มันเป็น rainbow แค่นั้นเอง <laughs> โอ้ยอีกแล้วมันจะมีเพชรบ้างไหมอ่ะ โอ้ยไม่มีเพชรแต่มีระเบิดแน่นอน <laughs> เขาบอกไว้ นั่นไงระเบิดอีกแล้วอ้าวเพิ่งลืมดาบนี้ตีแล้วระเบิด ปึ๊บกล่องอีกแล้วนะฮะ ABC โคแรกโอ้โหโคแรก TNT ไม่เป็นไรฮะเรามี TNT เป็นกองเลยเนี่ยแต่เรายังไม่บวกนะฮะเฮ้ย แป๊บเดียวน่าจะตายแล้วล่ะเฮ้ยมันถือธนูด้วยอ่ะ นี่ไงตายแล้วมันไม่น่า drop ธนูนะ ปึ๊บใกล้หมดแล้วนะฮะเราเหลือ อีกประมาณ27กล่องโอ้นี่ TNT เต็มกล่องเลยหุ้ยทำไมโดดสูง สงสัยกางเกงนั่นไงใช่จริงๆด้วยอันนี้หมวกแล้วนะฮะหมวกเรามีแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะมันกี้มันบวก100อะไรของมันอะ อ๋อไม่มีอะไรเราดูผิด เฮ้ยหมวกนี่ไงหมวกดีเนี่ยที่เหมือนกางเกงเนี่ยหมวกเฮ้ยหมวกดี ดีใจโดนพูดอะไรไม่ถูกวะเนี่ยพูดผิดไปหมดเลย นี่เครื่องเกราะเราก็ยังไม่มีแต่เป็นเสื้อเกราะที่พังแล้วนะครับ Y TNT ไปแล้ว Y ปึ๊บ หมวกโอ้ยทีดีอีกแล้วว้าย เอือโอ้อุตส่าห์นี่ยังเด้งกลับออกมาเนี่ยเฮ้ยกางเกงอะไรอ่ะ กางเกงไม่ค่อยดีนะเรามีกางเกงดีแล้วนะครับเฮ้ยเสื้อเกราะเยี่ยมโอเค เราขาดแค่รองเท้านะครับเยี่ยมเลย ก่อนเราเป็นสีแถบสีทองละ ขาดแค่รองเท้าขอรองเท้าหน่อย รองเท้าโอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ย TNT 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 อีกไหม <laughs> โอ้โหของเดิมเรามีหมดแล้วนะครับมาโอ้ยอะไรเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว <laughs> โอ้โหแสดงว่า redstone ก็น่าจะบวกได้นะเนี่ยเพราะมันเป็นแบบเหมือนแบบพวกที่เป็นแบบมันเป็นวางทองแทนอ่ะ อุ้ยโอเคขอบคุณที่ปูย่าให้นะครับอันนี้เอามาก่อนเอามาก่อน เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนี่ไง redstone เรามาลองบวกกันดูนะเผื่อใครสงสัยผมว่าบวกได้ นั่นไงผมว่าแล้วบวกดีกว่า TNT นะครับเพราะว่า TNT มันได้แค่20เฮ้ย รองเท้าอันนี้ดีกว่าสีแดง เยี่ยมแล้วเราเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ยเป็น creeper <laughs> Lucky Block เหลืออีก3กล่องนะครับมาวาย อะไรเนี่ยอ๋อนี่เราโอ้ยโอ้โหนั่นไงมันมี TNT ตกมาจากท้องฟ้า <laughs> มาอันนี้ก็ <laughs> ก็ตามนะครับโอเคนะครับก็เปิดเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปสู้กับบอส TNT กันเลยดีกว่านะตอนนี้ผมตื่นเต้นแล้วนะฮะอยากสู้กับบอส TNT แล้วโอเคครับไปเจอกันเลยโอเคนะครับก่อนไปสู้กันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปสู้กับบอส TNT กันเลยมาดูซิว่าบอส TNT เดี๋ยวมันจะโหดขนาดไหนกันนะครับมาเลยบอส TNT เราไม่มียานะครับมาเลยมาโอ้โหโอ้ยโอ้โหดูที่มันปา TNT อย่างรัวเลยอะเนี่ยโอ้โหอย่างโหดเลยเนี่ยมาเราปืนยิงเขาดีกว่านะฮะ เลือดก็ลดอยู่ เอื้อปืนเอื้อเดี๋ยวเราก็ตามไปธนู นี่โอ้ธนู <laughs> ธนูยังโหดอ่ะเอ้ยเลือดลดอยู่เลือดลดอยู่ โอ้ได้เสียงดังมาก โอ้โหโอ้โห พลังการทำลายล้างจริงๆมาต่อมาสู้กับเรา มันติดมุมแล้วมันติดมุมแล้ว <laughs> มันพยายามที่จะปา TNT ออกมา จะเอายังไงฮะจะเอายังไง โอ้ยปารัวเหลือเกินเนี่ย เสียงดังเสียงดัง เอื้อแล้วก็ตามนี้ต่อเอื้อขอลองดาบหน่อย โอ้ยเข้าไม่ได้เลยเนี่ย เอื้อเอื้อมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเอาจบไปดีกว่าแล้วกัน เรียบร้อยนะครับเราชนะ TNT นะครับถือว่าวันนี้เราก็ สนุกค่อนข้างที่จะสนุกนะผมว่า Lucky Block นี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันระเบิดเยอะดีนะฮะแล้วปืนนี้ก็มันด้วยถ้าเราเปิดไม่ได้ปืนนี้ก็คือคงแบบลำบากอะนะก็โอเคนะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย